คนไทยถึง หนึ่งใน สาม กำลังประสบปัญหากับโรคอ้วน ไม่ว่าจะเกิดจากการสะสมไขมันตามใต้ผิวหนังที่เราเรียกว่า subcutaneous fat หรือเป็นการสะสมของไขมันตามอวัยวะในช่องท้องที่เราเรียกว่า visceral fat สิ่งเหล่านี้ก็จะก่อให้เกิดการสูญเสียบุคลิก เรื่องของความมั่นใจ เรื่องของการทำงาน จนไปถึงอาจจะส่งผลถึงความสัมพันธ์ของการใช้ชีวิตคู่ แต่ที่สำคัญครับ ก็ก่อให้เกิดโรคเสื่อมต่างๆ ที่เราเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน หัวใจ หรืออัมพฤกษ์เป็นต้น ส่วนหนึ่งเลยครับ เกิดจากการที่ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานที่น้อยลงตามอายุ อาจจะเกิดจากการนอนน้อย สมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายเราไม่ดี หรืออาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการเกิดโรคหรือว่าการใช้ยาบางชนิด แต่สาเหตุมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกิดจากภาวะโภชนาการที่ไม่ถูกต้อง ที่เราเรียกว่า malnutrition อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอ เช่น วิตามิน แร่ธาตุ เส้นใยอาหาร โปรตีน หรือกรดไขมันที่จำเป็นบางชนิด แต่ทางตรงข้ามครับ ร่างกายกลับได้รับสารให้พลังงานที่มากเกินไป เช่น ไขมันพวกคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ หรือการได้รับคาร์โบไฮเดรต หรือน้ำตาลที่มากเกินไป สิ่งเหล่านี้ก็เลยก่อให้เกิดผลในการที่ร่างกายสูญเสียการเผาผลาญ และก่อให้เกิดการสะสมไขมันตามส่วนต่างของร่างกายมากขึ้น เพราะฉะนั้นครับ ถ้าสาเหตุสำคัญเกิดจากโภชนาการที่ผิด เราจำเป็นครับที่ต้องแก้ไขให้ถูกจุดโดยการปรับเปลี่ยนโภชนาการที่ถูกต้อง เพราะหากเราแก้ไขผิดวิธีครับ การที่ไขมันจะลดลงกลับเป็นเรื่องที่ยาก แต่กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อของเรากลับลดลงไปแทนนะครับ สุดท้ายก็จะก่อให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า yoyo effect นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ โภชนาการรีบอร์นจึงเป็นโภชนาการที่ออกแบบมาเพื่อให้ครบมื้อครบหมู่นะครับ ถูกสัดส่วน clean ปรุง clean สารพิษนะครับ แล้วก็เสริมส่วนขาดตัดส่วนเกินครับ สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับยอมที่จะเผาผลาญไขมันนะครับ แต่ก็จะสามารถที่จะรักษากล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ ดังนั้นครับในในโภชนาการรีบอร์นก็เลยแบ่งนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยออกเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของการเสริมส่วนขาดนะครับ ตัวแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าออไรซ่านะครับ แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าช่วงของการลดความอ้วนหรือว่าการการลดไขมันของเราเนี่ยจำเป็นครับที่ต้องจำกัดปริมาณไขมันเลวนะครับ แต่ร่างกายก็ไม่สามารถจะขาดกรดไขมันที่จำเป็นได้นะครับ ในกลุ่มที่เราเรียกว่า polyunsaturated fatty acid หรือ พิวฟา นั่นเองนะครับ เช่นไขมันโอเมก้าสามที่เราก็คุ้นเคยกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันมีความสำคัญต่อการสร้างเนื้อเยื่อ และสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองนะครับ แถมในสารแกมมาออริซานอลนะครับในน้ำรำข้าวเนี่ยนะครับยังช่วยเรื่องของการลดไขมันกลุ่มของพวกคอเลสเตอรอลไขมันเลวที่ชื่อว่า แอล ดี แอล นะครับและสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ลงไปได้ นอกจากนี้แล้วออริซ่าเองก็ยังมีสารอาหารโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับที่ช่วยในกระบวนการของการเร่งการเปลี่ยนไขมันสะสมให้เป็นพลังงานนะครับตัวที่สองเลยนะครับก็คือตัวนิวเทรียมนะครับนิวเทรียมก็ประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นนะครับต่อร่างกายของเรานะครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับวิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยยังสำคัญต่อการกระบวนการของการลดไขมันแล้วก็การรักษาหรือการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมของสารอาหารเช่นนะครับ วิตามินและธาตุเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะครับวิตามินกับแร่ธาตุยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างการสร้างเนื้อเยื่อการสร้างกล้ามเนื้อนะครับจากกรดอะมิโนนะครับซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนแล้วก็วิตามินกับแร่ธาตุเองก็ยังมีบทบาทในการช่วยเรื่องของการนะครับยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันใหม่นะครับแต่เร่งกระบวนการการสร้างเซลล์ไขมันเก่าได้ด้วยนอกจากนี้แล้วนิวเทียมยังมีไฟโตนิวเทรียนนะครับที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นด้วยนะครับตัวที่สามครับก็คือนิวทริโปรนะครับนิวทริโปรเป็นโปรตีนสกัดนะครับที่อุดมด้วยแหล่งโปรตีนคุณภาพสามแหล่งนะครับเช่น soy protein isolate จากถั่วเหลืองนะครับเอ่อคอลลาเจนเพปไทด์จากปลานะครับแล้วก็เวย์โปรตีนนะครับที่มาจากแหล่งนมนั่นเองนะครับร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะครับดังนั้นถ้าเราได้โปรตีนอย่างเพียงพอนะครับเราจะรู้สึกถึงความอิ่มได้ดีแล้วก็อิ่มได้นานมากขึ้นนอกจากนั้นแล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับก็เป็นองค์ประกอบของโปรตีนดังนั้นถ้าเราได้รับโปรตีนเพียงพอการเสริมสร้างหรือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มขึ้นมวลกล้ามเนื้อก็ไปสัมพันธ์กับการเผาผลาญพลังงานนะครับร่างกายจึงมีการเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นนอกจากนี้แล้วครับในแต่ละมื้ออาหารของเราถ้าเราเป็นมื้ออาหารชนิดที่เราเรียกว่าเอ่อ low carb แต่เป็น high protein นะครับร่างกายเนี่ยนะครับจะเกิดการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยในการดึงไขมันออกมานะครับเพื่อไปเผาผลาญเป็นพลังงานได้ดีขึ้น ตัวที่สี่ครับก็คือ Skip นะครับถูกต้องครับในช่วงของการลดความอ้วนหรือการลดไขมันเนี่ยเราต้องจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตแต่คาร์โบไฮเดรตก็กลับจำเป็นนะครับต่อการเป็นสารพลังงานหลักของร่างกายด้วยเช่นกันนะครับแต่นะครับตัวของ Skip เองเนี่ยมันกลับเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่เราเรียกว่า smart carb smart carb ก็คือ smart carb ที่ low ทั้ง จี ไอ แล้วก็ low ทั้ง จี แอล ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รับพลังงานอย่างเพียงพอนะครับจนนะครับคาร์โบไฮเดรตไม่หลงเหลือจนก่อให้เกิดการสะสมเป็นไขมันส่วนเกินนอกจากนี้แล้ว Skip นะครับยังมีสารอาหารที่ช่วยเรื่องของความอิ่มนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการลดการสะสมไขมันช่องท้องของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนของการเสริมส่วนขาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปการตัดส่วนเกินนะครับเอ่อไขมันนะครับคาร์โบไฮเดรตแล้วน้ำตาลที่มากเกินไปเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิดการสะสมเป็นไขมันส่วนเกินได้ดังนั้นเอสโฟลซ่านะครับจึงเป็นตัวที่ช่วยในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะครับที่ใช้ในการย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับย่อยน้ำตาลนะครับทำให้การดูดซึมนะครับการย่อยน้อยลงรวมถึงมีสารอาหารที่ช่วยในการยับยั้งการดูดซึมไขมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับลดการเกิด ไขมันใหม่นะครับแล้วก็ เรื่องของการลดการไขมันสะสมก็จะดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนของช่วงที่เราเนี่ยกำลังลดความอ้วนลดไขมันนะครับการปรับสมดุลร่างกายก็จำเป็นเช่นกันนะครับโดย การที่เรานอนน้อยนะครับที่เรานอนน้อยน้อยทั้งคุณภาพและน้อยทั้งปริมาณจะทำให้สมดุลของฮอร์โมนร่างกายเสียไปนะครับเช่นฮอร์โมนของความหิวฮอร์โมนของความอิ่มฮอร์โมนของความเครียดสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวก่อให้เกิดการสะสมไขมันส่วนเกินที่ร่างกายเราไม่ต้องการดังนั้นในผลิตภัณฑ์นิวเทรียมนะครับที่มีทั้งกรดอะมิโนแล้วก็สารอาหารอีกหลายๆชนิดเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการปรับคุณภาพการนอนของเราให้ดีขึ้นช่วยให้เรานอนหลับได้ลึกนอนหลับได้ดีนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะครับดังนั้นหากร่างกายเรามีการนอนเพียงพอนะครับร่างกายก็จะมีการสลายไขมันที่ดีขึ้นในช่วงของการนอนนะครับร่างกายยังสามารถ ช่วยในการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อระหว่างหลับนะครับแน่นอนครับก็จะนำไปสู่การเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นได้นอกจากนั้นแล้วครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าโฟลนะครับก็มีทั้งเส้นใยนะครับที่ละลายในน้ำไม่ได้ที่ที่ช่วยเรื่องของการขับถ่ายและเส้นใยอาหารที่ละลายในน้ำได้นะครับที่ ช่วยเรื่องของการลดการดูดซึมแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะครับแถมตัวมันเองนะครับยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มได้ดีขึ้นนะครับและมีคุณสมบัติในการเป็นพรีไบโอติกก็คืออาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรานะครับสัมพันธ์กันแน่นอนครับหากเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีมีการเติบโตที่ดีนะครับเกี่ยวข้องกับร่างกายในการนะครับเพิ่มการเผาผลาญพลังงานที่ดีไปด้วยนะครับตัวสุดท้ายนะครับไม่ได้อยู่ในเซตรีบอร์นแต่กลับเป็นตัวช่วยที่เราก็ขาดไม่ได้นะครับเราเรียกว่า เอฟ บี หรือว่า Fat Burn นั่นเองนะครับมันอุดมไปด้วยนะครับสารอาหารระดับนวัตกรรมมากมายเลยนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดการสะสมไขมัน ลดการสะสมไขมันใหม่นะครับแล้วก็เป็นกระบวนการในการเผาผลาญไขมันเก่าได้ด้วยนะครับเพียงเท่านี้นะครับการมีรูปร่างดั่งใจต้องการนะครับและการมีสุขภาพที่ดีครับก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับของเราทุกคนอย่างแน่นอนครับ